คือเขาก็บอกว่าผู้ตัดสินในเกมนี้โอ้โหเป่าได้น่าเกลียดมากนะครับโอ้โหผมฟังแล้วแบบสะดุ้งเลยนี่มัน <laughs> นี่โค้ชญี่ปุ่นพูดอย่างนี้อ่ะเนี่ยโอ้โห สวัสดีครับผมชุปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่องของผมเองนะครับชุปรัชญาใน YouTube นะครับอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับอ่ะในคลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงควันหลงไทยลีกกันหน่อยนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาโหมีประเด็นหลากหลายประเด็นอย่างมากเลยนะครับผมเลือกมาแค่สองประเด็นนะครับในเรื่องของสองทีมที่ฟอร์มแรงอย่างมากเลยนะครับก็คือแบงค็อกยูไนเต็ดกับราชบุรี เอฟ ซี ที่ยึดจ่าฝูงของหัวตารางได้นั่นเองนะครับโหต้องบอกว่าผลงานนี่ยอดเยี่ยมจริงๆแล้วรวมไปถึงประเด็นดราม่าในเกมคู่ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่เสมอกับ บี จี ปทุมไปแบบสุดดุเดือดนะครับสองประตูต่อสองซึ่งเกมนี้โอ้โหหลังจบเกมเนี่ยดราม่าแบบไฟลุกเลยนะครับแฟนๆทั้งสองทีมที่ผมจัดรายการเนี่ยโอ้โหเข้ามาคอมเมนต์กันเละเทะเกี่ยวเรื่องของกรรมการอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปดูที่ประเด็นแรกกันก่อนครับในเรื่องของสำหรับแบงค็อกแล้วก็ราชบุรีนะครับผมจะมาวิเคราะห์เรื่องสามจุดเปลี่ยนสำคัญเลยของซีซั่นนี้สำหรับทั้งสองทีมนะครับว่าทำไมฟอร์มดูดีอย่างมากเลยในสี่เกมแรกนะครับก็คือสามารถเก็บชัยชนะได้สี่เกมรวดแล้วก็คว้าสิบสองแต้มเต็มรวมไปถึงไม่เสียประตูให้คู่แข่งเลยนะครับในสี่นัดที่ผ่านมานะครับว่าสามจุดเปลี่ยนของพวกเขาเนี่ยมีอะไรกันบ้างในซีซั่นนี้นะครับไปเริ่มที่จุดแรกนะครับที่ทั้งสองทีมเนี่ยมีเหมือนกันเลยครับนั่นคือในเรื่องของผู้เล่นต่างชาติที่มาสร้างความแตกต่างนะครับคือต้องยอมรับว่าผู้เล่นต่างชาติเนี่ยมาเติมเต็มทั้งราชบุรีแล้วก็ บี ยู ได้ดีเลยทีเดียวนะครับราชบุรีเนี่ยมีแดนเลแล้วก็ฟอร์เตสนะครับที่ทำเกมร่วมกันในแนวรุกนะครับแดนเลเนี่ยผลงานดีมากเลยนะครับยิงสามนะครับส่วนฟอร์เตสเนี่ยยิงหนึ่งแล้วที่สำคัญคือได้ตัว support อย่างจักรพันธ์แก้วพรมมาด้วยอีกต่างหากก็ทำให้ตอนนี้เนี่ยเกมรุกของราชบุรีค่อนข้างจะดูดีอย่างมากเลยนะครับทำให้พวกเขาทำผลงานเซอร์ไพรส์กว่าซีซั่นก่อนด้วยนะครับในการออกสตาร์ทที่สามารถเกาะกลุ่มหัวตารางได้นั่นเองนะครับเช่นเดียวกับทูแบงค็อกนะฮะคุณผู้ชมฮะนี่ก็ได้ต่างชาติสามคนในแนวรุกเนี่ยลงตัวมากเลยทีเดียวนะครับทั้งเฮอร์เบอร์ตี้นะครับทั้งวันเดอร์ลุยส์แล้วก็บาบูธที่ดึงมาจากหนองบัวพิชยะก็ทั้งสามคนเนี่ยสามารถยิงประตูได้แบบว่าเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับในแนวรุกนะครับเฮอร์เบอร์ตี้เนี่ยกดไปสี่แล้วนะครับชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าทั้งสองทีมเนี่ยมีแนวรุกต่างชาติที่หยุดยากมากๆโดยเฉพาะฝั่ง บี ยู เนี่ยโอ้โหบอกว่าต้องยอมรับเลยว่าพวกเขาลงตัวจริงๆที่หาจิ๊กซอว์อีกหนึ่งตัวที่จะมาเติมเต็มในแนวรุกคู่กับทางเฮอร์เบอร์ตี้แล้วก็วันเดอร์หลุยนะครับได้มาบูทมาก็ถือว่าลงตัวเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับนั่นคือจุดแรกที่เป็นจุดเปลี่ยนนะครับที่ทำให้ทั้ง บี ยู แล้วก็ราชบุรีผลงานดีมากๆเลยนะครับมาดูจุดเปลี่ยนจุดที่สองนะครับก็คือกองกลางแข้งไทยที่ขับเคลื่อนเกมได้ดีมากๆเลยนะครับแม้ว่าจะมีแนวรุกต่างชาตินะครับที่เป็นตัวชูโรงนะครับแต่ทั้งสองทีมเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าบรรดามิดฟิลด์โดยเฉพาะแข้งไทยนะครับฝั่ง บี ยู เนี่ยมีทั้งธิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับปกเกล้าอนันต์ทศวรรษลิมวรรณเสถียรก็ถือว่าไม่ต้องห่วงเรื่องของประสบการณ์นะครับฝีเท้าอะไรอยู่แล้วนะครับก็ทำให้จุดตรงนี้มันลงตัวแล้วก็ทำผลงานได้ดีเยี่ยมมากๆแล้วก็ทำให้โอเลโอวิทมาเนี่ยเขาก็หาทีมได้ลงตัวเลยนะครับในแผงกองกลางก็เชื่อมเกมกับแนวรุกสามคนที่เป็นต่างชาติซึ่งก็ทำให้การจัดทัพมันก็ง่ายในการที่จะเซตทีมในสิบเอ็ดตัวจริงนะครับก็เลยฟอร์มก็ดูดีขึ้นมาแล้วก็ยิงคู่แข่งเนี่ยเป็นว่าเล่นเลยนะครับขณะเดียวกันทางราชบุรีก็ มีจักรพันธ์แก้วพรหมก็เป็นอีกหนึ่งแข้งที่ราชบุรีหามิดฟิลด์สไตล์นี้มานานอย่างมากเลยนะครับได้จักรพันธ์แก้วพรหมมาแบบฟรีๆนะครับก็ด้วยประสบการณ์ความเก่าของจักรพันธ์แก้วพรหมเนี่ยมาเชื่อมเกมกับทางด้านกฤษณนนท์ศรีสุวรรณปฐมชัยเสริฐกุลโหกลายว่าทั้งสามคนขับเคลื่อนเกมได้ดีมากมีตัวตัดเกมที่เป็นสไตล์มิดฟิลด์ไดนาโมทั้งทางกฤษณนนท์รวมไปถึงปฐมชัยเนี่ยจักรพันธ์เล่นเกมรุกสบายๆแล้วก็ไปเชื่อมเกมกับฟอร์เตสดาเลด้วยเนี่ยถือว่าการเข้ามาของโน้ตจักรพันธ์เติมเต็มราชบุรีมากๆเลยนะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่สองนะครับที่ทำให้ บี ยู นะครับแล้วราชบุรีเนี่ยทำผลงานได้ดีจริงๆนะครับเพราะว่ามีกองกลางตัวเชื่อมเกมตัวทำเกมที่ครบเครื่องนั่นเองนะครับแล้วก็จุดเปลี่ยนจุดที่สามนะครับทั้งสองทีมเนี่ยยังเจอกับโปรแกรมที่ไม่หนักมากเท่าไหร่ครับทั้งแบงค็อกแล้วก็ราชบุรีนะครับราชบุรีเนี่ยหนักๆก็แค่นัดเปิดสนามที่เบียดเอาชนะเมืองทองได้ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์เล็กๆเหมือนกันนะครับในเกมนั้นนะครับ หนึ่งศูนย์ นะฮะที่เหลือเนี่ยเป็นการเจอกับขอนแก่นนะครับลำพูนหนองบัวก็สามารถเก็บได้หมดเลยนะครับและอีกอย่างนึงสามทีมหลังเนี่ยก็เป็นสามทีมที่อยู่ในโซนท้ายๆด้วยนั่นเองนะครับก็ทำให้อาจจะยังเจอกับของไม่หนักมากนั่นเองนะครับเช่นเดียวกับทาง บี ยู นะครับก็สี่เกมเนี่ยก็เจอกับขอนแก่นหนองบัวลำปางแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเจอนครราชสีมามาสด้านะครับก็ยังถือว่าโปรแกรมไม่หนักเช่นเดียวกับทางฝั่งราชบุรีนั่นเองนะครับแต่อย่างไรแล้วเนี่ยก็ต้องให้เครดิตทั้งสองทีมนะเพราะว่าทำได้ดีอย่างมากเลยในสี่เกมที่ผ่านมานะครับแล้วก็อย่างไรแล้วก็ต้องรอพิสูจน์นะครับกับบรรดาทีมในกลุ่มที่ต้องว่ากันว่าเป็นพวกกลุ่มตัวเต็งลุ้นแชมป์อะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องรอพิสูจน์ในเรื่องตรงนั้นก่อนว่าทั้ง บี ยู แล้วก็ราชบุรีจะของจริงหรือไม่จริงในซีซั่นนี้นะครับแต่ตอนนี้ผมเชื่อว่าแฟนบอลของทั้ง แบงค็อก ยูไนเต็ด รวมไปถึงราชบุรี เอฟ ซี ก็น่าจะปลื้มปริ่มแล้วก็มีความสุขกับผลงานในช่วงนี้อยู่นะครับกับสี่นัดที่ผ่านมาคว้าสิบสองแต้มเต็มเขาเรียกว่าช่วงโปรโมชั่นผมก็เชื่อว่าช่วงนี้น่าจะเสพความสุขแบบเต็มเหนียวไปเลยนั่นเองนะครับอ่ะมาดูอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นดราม่าในไทยลีกสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเป็นเกมบิ๊กแมตช์คู่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดโหเกมนี้ต้องบอกว่ามันระดับห้าดาวเต็มนะครับเพราะว่าเสมอกันสองต่อสองครับ บี จี นำก่อนในครึ่งแรก สองศูนย์ แต่บุรีรัมย์มาไล่ตามตีเสมอในช่วงนาทีสุดท้ายเขาเจ็บเลยนะครับเป็นสองต่อสองก็โอ้โหเป็นเรื่องที่พูดถึงกันอย่างมากนะครับในโซเชียลแล้วก็ผมจากรายการฟุตบอลไฮไลท์นี่ก็โดนคอมเมนต์เข้ามาผมก็โดนกรรมการก็โดนบุรีรัมย์ก็โดนอะไรแบบโหมั่วตัวหมดเลยนะครับมาด่านู่นนี่นั่นกันแบบโอ้โหแบบไม่เลือกฝั่งเลือกฝ่ายเลยอะแต่ละฝ่ายก็แบบโอ้โหมีอารมณ์หัวร้อนกันมาเลยนะครับคือในเกมนี้เนี่ยผู้ตัดสินสรายุทธจักรเงินนี่เขาว่ากันว่าเป็น เอ็ม วี พี เลยนะครับเพราะว่าโอ้โหเป่าได้เรียกบอกว่าไม่ทันเกมนะฮะตามที่คอมเมนต์เขาบอกนะครับไม่ทันเกมแล้วก็จังหวะจุดโทษก็มีปัญหานะครับว่าจังหวะลูกตีไข่แตกของทางบุรีรัมย์เนี่ยมันการฟาวล์ที่แบบมันไม่น่าจะฟาวล์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าสุดดราม่าจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องที่พูดถึงกลายเป็นว่าผู้ตัดสินเนี่ยขโมยซีนในเกมการแข่งขันที่ดุเดือดเร้าใจมากๆเลยในเกมนี้ไปนะครับคือหลังเกมเนี่ยเดือดไฟลุกยิ่งกว่านั้นก็คือในเรื่องของการสัมภาษณ์ของฝั่ง บี จี ก็คือโค้ชมาโกโตะเทกุราโมริเนี่ยโหให้สัมภาษณ์นี่ผมไม่เคยได้ยินโค้ชญี่ปุ่นสับจวกนะครับผู้ตัดสินแบบแรงๆขนาดนี้เลยนะครับคือเขาก็บอกว่าผู้ตัดสินในเกมนี้โหเป่าได้น่าเกลียดมากนะครับโอ้โหผมฟังแล้วแบบสะดุ้งเลยนี่มัน <laughs> นี่โค้ชญี่ปุ่นพูดอย่างนี้อ่ะเนี่ยโอ้โห ผมก็งงเลยฮะแต่ปรากฏว่าเขาพูดจริงๆนะฮะแล้วก็มีคลิปอะไรด้วยนะครับก็เขาก็ประมาณว่าเอ่อฟาวล์แต่ละช็อตเนี่ยโอ้โหให้บุรีรัมย์ง่ายๆแต่ฝั่ง บี จี เนี่ยไม่ค่อยได้เลยที่สำคัญพอเราบุรีรัมย์ได้ฟาวล์เนี่ยผู้เล่นของ บี จี จะเข้าไปถามนะครับเปาสรายุทธเองก็ก็ไม่มีคำอธิบายอะไรอย่างเงี้ยทำให้โค้ชเทกุหลังเกมเนี่ยว่าหัวร้อนนะครับในการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนั่นเองนะครับทำให้ที่สำคัญคือผมก็สงสารบุรีรัมย์แหละนะครับที่เล่นก็เต็มที่นะกลายว่ายิ่งโค้ชมาสัมภาษณ์อย่างเงี้ยกลายว่าบุรีรัมย์กลายเป็นผู้ร้ายรับเคราะห์ไปเลยนะครับว่ามองยังไงมุมไหนก็กูอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> รับเคราะห์ไปโดยปริยายนะครับไปดูบทสัมภาษณ์ของโค้ชเทกุกันหน่อยว่าดุเดือดแล้วก็ ให้คำสัมภาษณ์แบบแรงขนาดไหนเดี๋ยวไปชมกันครับ
まあ、ひどいジャッジの試合だった。
ก็เป็นเกมที่ ตัดสินค่อนข้างน่าเกลียดเกมหนึ่ง
怖がらず、えー、意見をね、求めたときに、すかさずイエローが出るっていう。
ก็เวลาที่ เรา บุรีรัมย์ฟาวล์นะครับก็ไม่ค่อยจะมีเสียงนกหวีดเท่าไหร่นะครับแต่พอเป็นเราฟาวล์ง่ายๆหรือว่ายังไม่ได้ฟาวล์เลย แต่ว่าก็มีการเป่าแล้วพอทำให้นักนักบอลของเราหงุดหงิดนะครับแล้วพอหงุดหงิดปุ๊บไป พยายามจะไปขอคำอธิบายก็ไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ให้ใบเหลืองกับทีมเรา
まあ、そんなストレスのかかるようなゲームの中でね。
และนั่นก็คือบทสัมภาษณ์ของโค้ชเทกุนะครับ <laughs> ที่ต้องยอมรับแล้วผมก็ฟังผมยังอึ้งเลยนะครับโอ้เหลือเชื่อว่าโค้ชเขาเรียกว่าโค้ชญี่ปุ่นนะฮะจะหัวร้อนแล้วก็มีอารมณ์พุ่งพล่านขนาดนี้ในการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดุเดือดแล้วก็ผมนำมาเสนอให้ฟังในคลิปนี้ทั้งในเรื่องของเอ่อกลุ่มทีมนำอย่างแบงค็อกยูไนเต็ดรวมถึงราชบุรีแล้วก็ประเด็นดราม่าในคู่ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับ บี จี ปทุมนั่นเองนะครับอย่างไรแล้วคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับอย่างไรแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่องของผมด้วยนะครับ ชุ ปรัชญา Channel นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ